อย่าโยงให้มันเกี่ยวกับศิลปินเพราะศิลปินไม่รู้ นุนุ่นไม่เกี่ยว นุนุ่นไม่เกี่ยวพี่ฟอยสวัสดีครับ พี่ปวันรัตน์มาแล้วคือไม่เกี่ยวอ่ะคือตื่นมาก็งงอ่ะ แต่ว่า ก็ตามนั้นครับคือ ไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวพี่นิกสวัสดีครับก็ตุงได้เลยนะครับเพราะถึงโรลิเกอาจจะแบบ ยุ่งอะไรเงี้ยครับพรุ่งนี้เจอกันครับขอบคุณครับ นั่นแหละครับ ก็คืออย่าโยงให้เกี่ยว เพราะว่าทำงานก็เหนื่อยแล้วนะครับตื่นมาเจอดราม่าโดยที่ ไม่รู้เรื่องก็เลยงง พี่เนมาหรือเปล่าวันนี้ครับ ทะเลาะกันเองก็ เคลียร์กันเองครับ ศิลปินไม่มีเวลาไป นั่งเอาคนนี้มาเคลียร์กับคนนี้เอาคนนี้มาเคลียร์กันนี้ผมไม่มีเวลาผมก็ยังทำเหมือนเดิมทุกวันผมทำแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกผมก็ทำแบบนี้ ต่อไป นะครับ ผมกับนุ่นก็ยังเหมือนเดิมผมงงโอ้ยขอบคุณครับ20ใบแดงแรกนะครับขอบคุณครับ ตามนั้นนะครับคือสั้นๆว่าไม่เกี่ยวกับศิลปินอย่าโยงให้มาเกี่ยวกับศิลปินไม่เกี่ยว อย่าทำให้เป็นเรื่อง อย่าเบี่ยงเบนแบบให้มันเป็นเรื่องอื่นไปอย่าลามไปเป็นเรื่องอื่น ทะเลาะกันเรื่องไหนก็ไปเคลียร์กันเรื่องนั้นครับ ไม่เกี่ยวกับ เราก็คือไม่เกี่ยว จบ นุ่นก็ยังต้องทำงานเหมือนเดิม ก็ยังใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมทุกวัน นะครับ ก็มีคนส่งมาหาว่าแบบ มาถอยจากผมมาอะไรจากผมผมไม่รู้ ถ้าคุณเสพข่าวแค่นั้นแล้วมาถอยจากผมก็สุดแท้แต่ท่านนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะพูดยังไงผมไม่สามารถทักไป ทำความเข้าใจกับทุกคนได้ว่ามันไม่เกี่ยวกับผมนะมันไม่อะไรผมนะผมก็พูดแค่ตรงนี้ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นระหว่างไอ FC กับ FC ก็ FC ก็เคลียร์กันเองมีปัญหากันเอง โดยที่ศิลปินไม่เกี่ยว FC ทะเลาะกัน แต่ศิลปินไม่ได้ทะเลาะกันพี่ฟอยขอบคุณครับขอบคุณ20ใบแดงครับ40ใบแดงแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับ ใช่ครับ นี่คือแยกแยะนะ คือ FC ทะเลาะกันก็ส่วนของ FC ทะเลาะกัน แต่ FC ทะเลาะกันแล้วจะพานให้ ศิลปินไปทะเลาะกันด้วยมันไม่ใช่ นะครับมันไม่เกี่ยวกับนูและนุ่น ศิลปินก็ยังใช้ชีวิตกันเหมือนเดิม ยังดูแลอยู่ทุกวัน นะ ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรผมก็ นอนหลับ อย่างเดียวไม่รู้พักผ่อนเต็มที่ตื่นมา นั่งรถไปแต่งหน้าเล่นลิเก กลับบ้าน กินข้าวนอนใช้ชีวิตอยู่แค่นี้ ผมไม่มีเวลาขอบคุณพี่นิกครับเห็นแล้วครับพี่นิกขอบคุณนะครับพี่นิกตรงให้น้องทุกวันเลยนะครับขอให้พี่ ธุรกิจร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ ใครที่อยู่สุพรรณบุรีนะครับก็ไปอุดหนุนพี่นิกได้นะครับพี่นิกก็ ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกผสม ปูนคอนกรีตซีเมนต์อะไรเงี้ยครับใครอยากอุดหนุนก็ไปหาพี่นิกได้นะครับ ใช่ครับคือผมพูดเท่านี้พอจบว่ามันไม่เกี่ยวกับศิลปินนะครับจะโยง ให้ เกี่ยวกับนุและนุ่นนะครับไม่เกี่ยว ทะเลาะกันก็ ทะเลาะกันเจนนี่สวัสดีครับ ขอบคุณ5ใบแดงครับพี่วรวรรณขอบคุณคนครับ ผมไม่รู้ จะทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้แต่มันไม่ใช่เรื่องของผม มันเป็นเรื่องขอบคุณพี่วรวรรณครับ ตอนนี้ก็ประมาณ45ใบแดงแล้วนะครับอีกหนึ่งกำลังใจขอบคุณครับพี่ปุ้ยสองเท้าอุ้ยขอบคุณครับ โอ้มาแล้วพี่ปุ้ยเพิ่งเข้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ปุ้ยก็ตุงให้ทุกวันเลยนะครับขอบพระคุณครับตอนนี้เป็น65แล้วโอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหเป็น70ใบ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ คือก็ อยากบอกว่ามันไม่เกี่ยวครับ แค่นั้นเองเจ้าดาวขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับเจ้าดาวรอวันเจอกันเด้อน้องสาว ครับก็ฝากทุกคนนะครับไปคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าไปเห็นคอมเมนต์ไหนที่โยงให้แบบ ให้ผมผิดหรือผมกับนุ่นต้องทะเลาะกันไม่เกี่ยวเลยไม่มีแน่นอน ทุกคนไปคอมเมนต์ได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นระหว่าง FC กับ FC นะครับ ไม่เกี่ยวกับศิลปิน ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก้าวเจอกันขอบคุณครับเลเจอกันนะครับ ขอบคุณ3ใบครับตอนนี้ก็73ใบอุ้ยขอบคุณครับพี่รัชดาขอบคุณครับเป็น83ใบโหขอบคุณ10ใบครับ ลืมพี่จอยยังครับยังครับ ขอบคุณครับก็83ใบแล้วครับ1ใบเท้าขอบคุณครับเจนนี่ขอบคุณครับ85ใบแล้วขอบคุณครับ โอเคเนาะเรื่องไอ้ดราม่าเรื่องนี้นะครับ คนพูดเขาก็บอกว่าศิลปินไม่เกี่ยว ใช่ครับก็ไม่เกี่ยวแต่คนโยง อุ๊ย85 95ขอบคุณพี่ อภิรดีขอบคุณครับ2ใบแดงขอบคุณพี่การครับ ก็เป็นโอ้ยคนอภิรดี97ทุกคนลังไหลมากขอบคุณครับลังไหลมาเด้อ วันนี้เล่นราชบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้ก็พี่เอาข้าวขนมไปฝากไว้หลังโรงลิเกแล้วนุโอ้โหขอบคุณครับพี่เน ฝากใครไว้เอ่ย2แดงขอบคุณครับพี่ ไดซี่ ครับฝากไปแบบสวัสดีครับพี่เจ๋ง พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ถึงงานแล้วโอ้โหขอบคุณครับอันเนี้ย คือแม่ทัพหน้าของบ้านบารมีเลยแพรวขวัญโอเคครับ คือไปถึงงานก่อนละโอเคเดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะตีไปเลยครับพี่เจ๋งตีไปอุทัยธานีเลยครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ2 คืนนี้ก็จะเป็นเวทีเครื่องเสียงของชลินเบญจรงค์และแอนซาวนะครับที่ไฟสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เป็น ระนาดเมืองเนอนะครับ ครับ อ่ะนุต้องคนนี้นะ นุต้องวางตัวกับแฟนคลับให้ดีอย่าให้เขาคิดเกินแฟนคลับรักนะน้องชาย คือมันไม่มีใครคิดเกินหรอกครับผมถามหน่อยว่าทุกวันนี้นะครับ ผมเปิดเผยขนาดนี้มันยังไม่ชัดเจนอีกหรอมันยังไม่ดีอีกหรอมันผมชัดเจนขนาดนี้มันก็คงไม่มีใครกล้าคิดกับผมเกินเลยหรอกครับ นะ คือสนิทกันเราสนิทกันเป็นแบบพี่น้องนะครับอุ้ยสวัสดีพี่เรนูครับ เข้าไฟแดงแรกมาง่ายไม่แคบ ทำไงอะใบ ไฟแดงไหนอะ แล้ว ใช่ค่ะหนูพูดถูกขอบคุณครับ แต่คนนี้นะ ผมบอกเลยว่าคนเนี้ยคอมเมนต์อะ อัมภัยเนี่ยอัมภัยเนี่ยแอดปลอมเนี่ยนะคอมเมนต์แบบสื่อให้ผมมีปัญหาตลอดผมขออนุญาต แล้วกันเห็นหลายครั้งแล้วพูดจาแบบ เหมือนจะให้มีปัญหา ขอบคุณนะครับหนึ่งใบแดงขอบคุณครับ พี่นุ่นอยู่รถอีกคันหนึ่งครับ สวัสดีครับพี่วันดีครับ เข้า บายพาสไฟแดงข้ามสะพานนะ จริงอัมภัยเห็นบ่อยมากใช่ครับผมเห็นมานานแล้วผมปล่อยมาหลายไลฟ์แล้วชอบเม้นแบบว่าไม่ดีอะครับ อาจจะอ่านเม้นไม่ทันนะครับขอบคุณ2ใบแดงนะครับ ทุกวันนี้ก็ ชัดเจนที่สุดแล้วครับไปหามาเลยว่าใครชัดเจนได้ขนาดเนี้ย5ใบขอบคุณครับ2แดงขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้อยครับ ฝากของพี่ต้าอีก5แดงโอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ มันไม่สร้างสรรค์ครับ โอ้โหขอบคุณครับพี่เรนู ขอบคุณพี่เรนูมากๆครับ มาอีก10ใบ วันนี้มาลายขู่ปังมากคิดแล้วน่ารักเสมอ ต้องชัดเจนขนาดไหนถึงจะถูกใจพวกคุณถูกต้อง ครบ100อย่างพี่นุน่าจะเลยก็เลยไปได้เรื่อยๆเพราะว่า หลายวันแล้วตุงแบบว่าไม่ถึง100ใบ